วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดราษฎรศรัทธาธรรม หมู่ที่ 3 ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวีระวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอศรีเทพเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เพื่อความปรองดองสมานฉันท์อำเภอศรีเทพ โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่มากล่าวต้อนรับกำนันตำบลประดู่งามรายงานสภาพพื้นที่ตำบลแนะนำบุคลากรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านด่านทรายกล่าวบรรยายสรุปและเสนอปัญหาในพื้นที่พร้อมร่วมทอดผ้าป่าถวายวัดยอดบริจาคจำนวน 3,440 บาท กิจกรรมดำเนินการมีดังนี้ 1 นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองปลัดอำเภอแจ้งข้อราชการ 2 คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอส่วนราชการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 8 ชุด 3 เยี่ยมชมหน่วยงานที่ออกร่วมการให้บริการ 4 ออกเยี่ยมและมอบถุงยังชีพ เงินสดผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้สูงอายุจำนวน 2 ราย 4.1 นายทุนหนูฉ่ำบ้านเลขที่ 25 ม.3 ต.ประดู่งาม ผู้ป่วยติดเตียง 4.2 นางทองหน่วงเคลือบสูงเนินบ้านเลขที่ 82 ม.3 ต.ประดู่งาม ผู้ป่วยพิการทางการเคลื่อนไหว ในการนี้นางณัฐการวัฒนวงศ์พฤกษ์ในกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพจิตอาสาหัวหน้าส่วนราชการอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่มาผู้บริหารอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.ฝ่ายปกครองผู้แทนผอ.รบศรีเทพผอ.รบสต.ผอ.โรงเรียนบ้านด่านไทยเจ้าหน้าที่อสม.สมาชิกอสนักเรียนและราษฎรในพื้นที่ร่วมข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐที